วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.หัวหมากได้รับแจ้งเหตุพบผู้เสียชีวิตในแท้งน้ำภายในบ้านหลังหนึ่งในซอยรามคำแหงซอยหนึ่งแขวงและเขตสวนหลวงจึงได้นำกำลังชุดสืบสวนพร้อมด้วยแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานและอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญูร่วมตรวจสอบโดยในที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์สูง สี่ ชั้น และจากการตรวจสอบพบว่าตัวตึกบริเวณชั้นดาดฟ้ามีการต่อเติมเป็นห้องมีหลังคาสำหรับเก็บแท้งน้ำขนาด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ลิตร ไม่มีฝาปิด โดยภายในพบร่างผู้เสียชีวิตแต่ยังไม่ทราบเพศ สวมเสื้อยืดและกางเกงขาสั้น นอนเสียชีวิตอยู่ที่ก้นแท้ง ลักษณะเน่าเปื่อย ซึ่งเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าเสียชีวิตมาแล้วนานนับเดือน ขณะที่พันตำรวจเอกเศรษฐพันธ์ศรีสาครผู้กำกับการสน.หัวหมากได้เปิดเผยว่าสภาพศพผู้เสียชีวิตยังไม่สามารถระบุเพศได้เท่าที่ดูยังบอกไม่ได้ว่าการเสียชีวิตมาจากสาเหตุใดเท่าที่ดูจากสภาพศพน่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าหนึ่งเดือนสำหรับอาคารดังกล่าวเจ้าของได้ซื้อมานานสามปีและไม่มีใครเข้าไปอยู่อาศัยโดยเจ้าของได้ปิดประตูด้านหน้าไว้แต่ไม่ได้ล็อกมีเพียงโต๊ะวางไว้เท่านั้น ทั้งนี้จากการสอบสวนพบว่ามีช่างเข้ามาซ่อมแซมบ้านเมื่อราวหกเดือนก่อนแต่ดูจากสภาพศพแล้วคิดว่าน่าจะนานเกินไปแต่อย่างไรก็ตามยังไม่ตัดประเด็นนี้ทิ้งจะมีการเรียกผู้รับเหมามาสอบสวนและอาจมีความเป็นไปได้ที่จะมีพวกคนจรแอบลักลอบขึ้นไปก่อนเกิดเหตุดังกล่าวทั้งนี้ขอให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอีกสักระยะจะเกิดความชัดเจนขึ้น